เมื่อมีความผิดอาญาเกิดขึ้น สิ่งแรกที่ท่านต้องหาให้เจอเลยก็คือว่าบุคคลใดบ้างที่จะสามารถเป็นผู้เสียหายในความผิดอาญาที่เกิดขึ้นนั้นได้บ้าง ดังนั้นนะคะ เรื่องผู้เสียหายจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และเป็นเรื่องที่ออกข้อสอบบ่อยมากๆเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นใน อี พี นี้นะคะ เราจะพาทุกท่านไปทำความเข้าใจในเรื่องของผู้เสียหายที่แท้จริง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญากันค่ะว่า มันมีวิธีการดูอย่างไร แล้วมีหลักเกณฑ์อะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ สำหรับหลักเกณฑ์เรื่องของผู้เสียหายที่แท้จริงตามวิอาญานั้น จะมีหลักเกณฑ์ที่สำคัญอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ หลักเกณฑ์ด้วยกัน หลักเกณฑ์ข้อที่หนึ่ง ต้องมีการกระทำความผิดอาญาฐานใดฐานหนึ่งเกิดขึ้น หลักเกณฑ์ข้อที่สอง ต้องมีสภาพบุคคลในขณะที่ความผิดนั้นเกิดขึ้น หลักเกณฑ์ข้อที่สาม ต้องเป็นผู้เสียหายโดยพฤตินัย และหลักเกณฑ์ข้อที่สี่ ต้องเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราได้ทราบหลักเกณฑ์เรื่องของผู้เสียหายที่แท้จริงครบทั้งสี่หลักเกณฑ์แบบคร่าวๆไปแล้ว ทีนี้นะคะ เราจะมาลงรายละเอียดทีละหลักเกณฑ์กัน โดยเริ่มจากหลักเกณฑ์ข้อที่หนึ่งเลย อย่างที่บอกไปค่ะว่าจะเป็นผู้เสียหายที่แท้จริงได้เนี่ย มันจะต้องมีการกระทำความผิดอาญาฐานใดฐานหนึ่งเกิดขึ้น เน้นย้ำนะคะว่าจะต้องเป็นการกระทำความผิดอาญาเท่านั้น ทีนี้การกระทำความผิดอาญาคืออะไร มันก็หมายถึงความผิดอะไรก็ได้ค่ะ ขอแค่มีโทษทางอาญา อาจจะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา หรือตามกฎหมายอื่นที่มีโทษทางอาญาก็ได้นั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ การกระทำความผิดอาญาที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยอาจจะอยู่ในขั้นตอนของการตระเตรียมการ หรือพยายามกระทำความผิด หรืออาจจะเป็นความผิดสำเร็จก็ได้ค่ะ หลักเกณฑ์ข้อที่สอง ต้องมีสภาพบุคคลในขณะที่ความผิดนั้นเกิดขึ้น คำว่าสภาพบุคคลในที่นี้นะคะ เราก็จะต้องย้อนกลับไปที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สิบห้า ซึ่งก็ได้บอกเราไว้ค่ะว่าสภาพบุคคลเนี่ยย่อมเริ่มแต่เมื่อคลอด อยู่รอดเป็นทารกและสิ้นสุดลงเมื่อตายนั่นเอง ทีนี้นะคะคำว่าสภาพบุคคลเนี่ยก็อาจจะหมายถึงบุคคลธรรมดา หรือนิติบุคคลก็ได้ค่ะ หลักเกณฑ์ข้อที่สาม ต้องเป็นผู้เสียหายโดยพฤตินัย แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าผู้เสียหายโดยพฤตินัยเนี่ยมันหมายถึงอะไร เรามาดูบทนิยามของคำว่าผู้เสียหายกันก่อน ซึ่งตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองอนุมาตราสี่นั้น ก็ได้ให้บทนิยามไว้ว่าผู้เสียหายหมายถึงบุคคลผู้ที่ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำความผิดฐานใดฐานหนึ่งนั่นเอง นั่นหมายความว่าบุคคลใดที่ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำความผิดอาญาฐานใดฐานหนึ่งก็อาจจะเป็นผู้เสียหายโดยพฤตินัยได้ค่ะ เหตุผลที่ใช้คำว่าอาจจะก็เพราะว่านอกจากเราจะต้องดูบทนิยามของคำว่าผู้เสียหายที่แท้จริงตามมาตราสองอนุมาตราสี่แล้ว เรายังจะต้องนำหลักเรื่องของคุณธรรมทางกฎหมายมาพิจารณาประกอบด้วยนั่นเองค่ะ กล่าวก็คือว่าแม้ว่าบุคคลใดจะได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำความผิดอาญาฐานใดฐานหนึ่งนั้นแล้ว เรายังจะต้องพิจารณาต่อไปด้วยว่าความผิดอาญาที่เกิดขึ้นนั้น กฎหมายมุ่งที่จะคุ้มครองใคร ยกตัวอย่างเช่น ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นลักทรัพย์ ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ วิ่งราวทรัพย์ หรือกรรโชกทรัพย์ก็ตาม คุณธรรมทางกฎหมายในความผิดเหล่านี้ กฎหมายก็มุ่งที่จะคุ้มครองไปที่ตัวของเจ้าของทรัพย์ หรือผู้ที่มีสิทธิครอบครองหรือใช้สอยทรัพย์สินดังกล่าวนั่นเอง ความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกาย คุณธรรมทางกฎหมายก็มุ่งที่จะคุ้มครองไปที่ตัวของเจ้าของชีวิต หรือเจ้าของร่างกายนั่นเอง แต่มีอยู่หนึ่งฐานความผิดที่น่าสนใจมากๆ นั่นคือความผิดฐานพราก ไม่ว่าจะเป็นการพรากตามมาตรา สามหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งแปด หรือมาตรา สามหนึ่งเก้า ก็ตาม ถ้าเราจำกันได้นะคะ ในความผิดฐานพรากเนี่ยกฎหมายมุ่งที่จะคุ้มครองไปที่อำนาจปกครอง นั่นหมายความว่าคุณธรรมทางกฎหมายในความผิดฐานพราก กฎหมายจึงมุ่งคุ้มครองไปที่ตัวของผู้ปกครอง บิดามารดา หรือผู้ดูแลนั่นเอง แต่ทีนี้อาจจะมีบางท่านสงสัยต่อไปว่า แล้วตัวของเด็กหรือผู้เยาว์เนี่ยเมื่อเขาไม่สามารถที่จะเป็นผู้เสียหายที่แท้จริงในความผิดฐานพรากได้ แล้วเขาจะสามารถเป็นผู้เสียหายที่แท้จริงในความผิดฐานใดได้บ้าง ให้ดูข้อเท็จจริงต่อไปนะคะว่าการพรากเด็กหรือผู้เยาว์ไปนั้นมีการกระทำที่เป็นการอนาจารหรือข่มขืนกระทำชำเราหรือไม่ ถ้าหากว่ามีแน่นอนค่ะ คุณธรรมทางกฎหมายในความผิดฐานกระทำอนาจารหรือข่มขืนกระทำชำเราก็มุ่งที่จะคุ้มครองไปที่ตัวของเจ้าของร่างกายนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ตัวของเด็กหรือผู้เยาว์จึงสามารถที่จะเป็นผู้เสียหายที่แท้จริงในความผิดฐานกระทำอนาจารหรือข่มขืนกระทำชำเราได้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ หลักเกณฑ์ข้อที่สามก็จะสรุปได้ว่า นอกจากจะต้องได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิดอาญาที่เกิดขึ้นนั้นแล้ว เรายังจะต้องเอาหลักเรื่องของคุณธรรมทางกฎหมายมาพิจารณาประกอบด้วย เพื่อที่จะได้ดูว่าความผิดอาญาที่เกิดขึ้นนั้น กฎหมายมุ่งที่จะคุ้มครองใครนั่นเองค่ะ และหลักเกณฑ์ข้อสุดท้ายคือหลักเกณฑ์ข้อที่สี่นั่นเองค่ะ นอกจากจะต้องเป็นผู้เสียหายโดยพฤตินัยแล้ว ยังจะต้องเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยด้วย กล่าวก็คือว่าจะต้องไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิด จะต้องไม่ยินยอมในการกระทำความผิดและจะต้องไม่มีเจตนากระทำการอันผิดต่อกฎหมายนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าการที่จะใช้ศาลเป็นเครื่องมือในการที่จะเอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษนั้น ผู้เสียหายที่แท้จริงจะต้องมาศาลด้วยมือสะอาดนั่นเองค่ะยกตัวอย่างเช่น ความผิดฐานทำลายร่างกาย สมมุตินะคะว่าตัวของท่านเนี่ยถูกทำลายร่างกาย แน่นอนค่ะว่าคุณธรรมทางกฎหมายในความผิดฐานทำลายร่างกาย กฎหมายก็มุ่งที่จะคุ้มครองตัวของเจ้าของร่างกายนั่นเอง เพราะฉะนั้นท่านก็เป็นผู้เสียหายโดยพฤตินัยถูกต้องไหมคะ แต่ทีนี้ข้อเท็จจริงเนี่ยมันดันได้ความต่อไปว่าการทำร้ายร่างกายตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ตัวของท่านและตัวของผู้กระทำสมัครใจทะเลาะวิวาทกัน นั่นหมายความว่าเมื่อเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาทก็เท่ากับตัวของท่านเนี่ยมีส่วนร่วมในการกระทำความผิด หรือยินยอมให้ความผิดฐานทำร้ายร่างกายมันเกิดขึ้นนั่นเอง ดังนั้นท่านจึงไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัย และแน่นอนค่ะว่าเมื่อไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยแล้ว ก็ย่อมที่จะไม่ใช่ผู้เสียหายที่แท้จริง ตามมาตราสองอนุมาตราสี่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหลักเกณฑ์เรื่องของผู้เสียหายที่แท้จริง ซึ่งก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ หลักเกณฑ์ที่สำคัญ แล้วก็ขออนุญาตให้ข้อสังเกตเพิ่มเติมสักนิดนึงค่ะว่า การที่จะเป็นผู้เสียหายที่แท้จริงตามวิอาญาได้นั้น จะต้องมีหลักเกณฑ์ครบทั้ง สี่ หลักเกณฑ์ หากขาดหลักเกณฑ์ข้อใดข้อหนึ่งไป ย่อมที่จะไม่สามารถเป็นผู้เสียหายที่แท้จริง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองอนุมาตราสี่ได้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกท่านน่าจะเข้าใจเรื่องของผู้เสียหายที่แท้จริงกันมากขึ้นนะคะยังไงก็ก่อนจากกันไปก็ต้องขอฝากรายการโอมลอคอกฎหมาย The New Gen ไว้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะลงทางหน้าเพจสถาบันติวกฎหมายโอมลอของเรา ทุกวันจันทร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าเวลา ห้าโมงเย็นนั่นเอง แล้วก็ลงทาง YouTube Channel ของสถาบันติวกฎหมายโอมลอของเรา ยังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ